เพิ่งออกอากาศไป EP แรกเมื่อคืนนี้นะคะ อย่างที่บอกกันไปว่ากระแสตอบรับนี่ดีมาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ค่ะ เข้าไปส่องแฮชแท็กดวงตาที่3มาเนี่ยมีแต่คนชื่นชม เคมีคู่พระนางบอกเลยว่าเข้ากันมากเลยนะคะ ในเรื่องเนี่ยเจมส์แล้วก็มิวเนี่ยต้องลดอายุเป็นเด็กมัธยมด้วย แต่ทั้งคู่เนี่ยดูเนียนแล้วก็ดูได้สุดๆเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์สุดๆ ก็คือการที่ผู้จัดอย่างพี่หน่อยค่ะ มาร่วมแจมด้วยการเป็นนักแสดงรับเชิญค่ะ ในละครของตัวเองนะคะ ซึ่งละครผีแบบนี้ พี่หน่อยก็ต้องรับบทเป็นผีสิคะ แต่ว่าแต่งผีขนาดไหนเชื่อไหมคะแฟนๆจำได้อยู่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นผีที่ยังสวยอยู่เลยค่ะ
ต้องครับ
จริงสวยจริงนะเป็นผีที่ยังสวยนะฮะและส่วนหนึ่งของกระแสที่ดีแบบนี้นะฮะก็ต้องยกความดีความชอบไปกับแฟนคลับของพระนางครับโดยเฉพาะแฟนคลับของเจมานะฮะที่น่ารักมากรวมตัวกันทำโปรเจกต์พิเศษช่วยโปรโมทละครดวงตาที่3นะฮะด้วยการที่เห็นเลยครับซื้อโฆษณาตุ๊กตุ๊กแบนเนอร์นะฮะติดป้ายชวนดูละครผ่านขบวนตุ๊กตุ๊กกว่า30 คันในเส้นทางต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งโปรเจกต์นี้ก็อยู่ยาวๆ15 วันเริ่มเมื่อวานเป็นวันแรกนะฮะต่อเนื่องไปจนถึง13 กันยายนเลยนะครับใครที่ไปที่ไหนแล้วก็เจอโปรเจกต์นี้นะ
เจอ
ใช่ครับ
เจอติดอยู่ตรงตุ๊กๆแบบนี้ก็ถ่ายรูปมาอวดกันได้นะฮะติดแฮชแท็กดวงตาที่3โพสต์ลงโซเชียลได้เลยนะครับผม
ครับ
สำหรับใครที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้รู้สึกเฮ้ยพลาดจังเลยอยากจะดูย้อนหลังนะฮะ
ต้องดู
ใช่ครับ
ไปดูกันได้ครับที่แอปพลิเคชัน3 plus นะครับแต่ว่าถ้าอยากดูสดๆฟินสุดอยู่แล้วนะฮะก็วันจันทร์อังคารนะฮะเวลา
ต้องครับ
สองทุ่มครึ่ง นะฮะทางช่อง3กด33นั่นเองครับผม
ค่ะ
ดูสดฟินสุด
แต่ถ้าพูดถึงค่ำคืนนี้
กอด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 หน่อยใหญ่ตัวร้ายคิดถึงจะตายอยากดึงมาแนบกายโทษจากที่ปล่อยให้ใจฉันวุ่นวายคิดถึงมากมายมามากอดหน่อย ก็นานแล้วไหมที่ไม่ได้เจอกี่นาทีแล้วที่ไม่พบเธอ คนมันคิดถึงมันก็จะละเมอเพ้อเพ้อดีอยู่ไหมไม่ตอบไลน์หรืออากาศมันร้อนจนไม่สบาย หรือว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว มันเหงาเหงาเรื่องของเรื่องก็คือมันเศร้าเศร้าใจมันอยากจะออกไปแฮงเอาไม่อยากจับเจ้าอย่างเนี้ย